ยังมีใจกับฉันอยู่เหรอ ในที่สุดผมก็เลยใจอ่อนยอมตกเป็นของเธอนะครับ เดี๋ยวนี้เราก็ยังเก็บความหลังอะไรกันอยู่เนาะปรากฏว่าภรรยาผมนะไปเก็บยังเก็บ friendship ที่เขียนไว้ตอนป เจ็ด อ่ะแล้วเธอก็มาเจอเจอสิ่งที่เธอเขียนให้ผมเมื่อตอนเมื่อตอนสามสิบกว่าปีที่แล้วอ่ะลองดูนะครับว่าสมัยก่อนเนี่ยผู้หญิงชอบผู้ชายอ่ะเขาเขียนอย่างนี้ฮะเขียนใน friendship นี่ลายมือจริงนะนี่ผมไม่เคยบรรยายที่ไหนเลยนะฮะนี่สไลด์นี่ฉายครั้งแรกในชีวิตเลยนะฮะ เพิ่งเพิ่งเอาเข้าไปใน โหลดจากกล้องถ่ายรูปเข้าไปในโน้ตบุ๊กเมื่อเช้านี่เองฮะ ฮะ ฉันรู้ว่าเธอนี้รักฉันหากฉันรู้ว่าหากฉันรู้ว่าเธอนี้รักฉันไม่มีวันที่ฉันจะพระหนีแต่นี่เธอไม่เคยเอ่ยวจีหรือท่าทีแสดงแฝงออกมาเธอก็รู้ว่าฉันนี้เป็นผู้หญิงฉันจึงหยิ่งกลัวในคำครหามิกล้าเผยสิ่งใดในวาจาหรือทีท่าว่าแสดงฉันรักเธอชอบไหมครับ คำถามเดี๋ยวนี้มีอย่างนี้ไหมฮะ เด็กวัยรุ่นเขียนกลอนให้แก่กันมีไหมฮะไม่มีครับเดี๋ยวนี้โพสต์กันใน Facebook ครับเอ่อเกิดมาชาติเดียวกูขอเสียวให้ถึงที่สุด อันนี้ผู้หญิงโพสต์ฮะรักเบาๆแต่เอาแรงๆ ที่ชอบมากคือหลายเดือนก่อนสาวๆโพสต์เข้าไปใน Facebook กูขอโสดไปจนวันตายให้ผู้ชายเสียดายเล่นแต่ถ้าเจอคนหล่อตัวเป็นๆถือว่ากูพูดเล่นก็แล้วกัน อย่างเงี้ยเห็นว่ามันเปลี่ยนยุคแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือประวัติศาสตร์เหมือนโทรเลขอะโทรเลขเดี๋ยวนี้เลิกใช้กันแล้วใช่ไหมครับนะมันมีเทคโนโลยีต่างๆที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับผลพวงของภาวะมีบุตรง่ายนะครับผมมีบุตรง่ายนะฮะวิลลี่นี่เขามีบุตรยากนะครับกว่าจะมีลูกนี่ห้าล้านบาทนะทำทั้งหมดยี่สิบเอ็ดครั้งห้าล้านบาทผมไม่ต้องใช้สักบาทนะ ได้ลูกมาสามคนลูกสาวผมคนโตนะครับจบแล้วทำงานแล้วอายุยี่สิบสี่ปีนะครับจบที่ เอ แบค บางนาเนี่ยนะครับเอ่อก็ไปไหนกับลูกสาวคนนึกว่ามันเป็นเมียน้อยผม เพราะว่าเขาเป็นสาวมากนะลูกชายผมสองคนดูออกไหมครับว่าคนไหนคนกลางคนไหนคนเล็ก ไอ้เสื้อขาวนี่คนกลางหรือคนเล็กครับ อันนี้คนกลางนะไอ้คนกลางมันจะตัวเล็กไอ้คนเล็กมันจะตัวใหญ่ นะอายุสิบเก้ากับอายุสิบแปดหัวปีท้ายปีเขาเรียนชั้นเดียวกันมาตลอดนะครับเอ่อป ห้า ป หก ม หนึ่ง ม สอง พอขึ้นม สาม ไอ้คนกลางไปบวชเนรอยู่ปีหนึ่งตอนนี้ไอ้คนเล็กอยู่มหาวิทยาลัยปีหนึ่งไอ้คนกลางอยู่ม หกนะฮะ เราสับสนชีวิตกันนิดหนึ่งนะครับนะเอ่อครอบครัวผมจะมีความหลากหลายทางด้านศาสนามากเพราะว่าผมเป็นพุทธภรรยาผมเป็นคริสเตียนลูกสาวผมคนโตเป็นคริสเตียนนะหนูเป็นอดีตประธานชมรมคริสเตียนของ เอ แบค นะลูกชายผมคนกลางนี่เป็นพุทธนะฮะไปบวชเนรอยู่ปีหนึ่งนะฮะ สนใจในรสพระธรรมมากไอ้คนสุดท้องนี่จบม หก ที่เซ็นทะเบียนประกาศตัวเองว่าเป็นคนไม่มีศาสนานะครับ ดูหน้าตาไอ้คนไม่มีศาสนาเนี่ยนะครับ เขายืนยันจริงๆว่าเขาไม่มีศาสนานะครับเวลากรอกแบบฟอร์มอะไรเนี่ยสัญชาติไทยศาสนามันขีดออกครับ แต่ผมพบว่าเขาเป็นคนที่มีธรรมะสูงสุดในบ้าน เพราะใจเขาไม่เคยเป็นทุกข์ครับแล้วเวลาเขาพูดออกมาแต่ละคำแต่ละคำเนี่ยสัมมาทิฏฐิล้วนๆหลายๆครั้งผมรู้สึกว่าพระผู้เป็นเจ้ากำลังพูดกับผมผ่านปากของลูกชายผมคนนี้นะครับไอ้คนนี้ไม่รู้ธรรมะแต่มีธรรมะนะบางทีอากาศร้อนมากๆผมก็บ่นเฮ้ยอากาศร้อนจังเลยคุณพ่อเนี่ยอยู่ต่างประเทศนะอากาศดีมากเลยอากาศเย็นสบายเมืองไทยอากาศทำไมสี่สิบองศาไม่อยากอยู่แล้วลูกชายผมพูดคนนี้พูดคำเดียวครับบอกว่าพ่อถ้าอากาศมันร้อนพ่อก็แค่รับรู้มันร้อน จบ คือถ้าอากาศมันร้อนพ่อก็แค่รับรู้ว่ามันร้อนอ่ะคือถ้าพ่อไปคิดอะไรต่อจากนั้นมันก็เป็นการปรุงแต่งแล้วเราก็เป็นทุกข์แล้วอากาศมันหายร้อนมั้ยมันก็ไม่หายร้อนแต่ใจเราเป็นทุกข์นี่แหละคือคำพูดของคนไม่มีศาสนา แต่ผมกับภรรยานี่เราแต่งงานกันแบบอิสลามนะครับเพราะว่าพ่อตาผมเป็นมุสลิมนะฮะ เห็นว่าเรามีความหลากหลายทางด้านศาสนามากแต่เราอยู่กันได้นะครับเราไม่บังคับให้คนอื่นจะต้องคิดหรือปฏิบัติเหมือนกันกับเรา I am okay you are okay นะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมมีลูกทั้งหมดสามคนผมไม่ทราบว่าในห้องนี้นะครับเอาเฉพาะผู้ใหญ่นะครับคุณพ่อคุณแม่คุณครูเด็กๆไม่ต้องยกมือนะครับ มีลูกกันกี่คนครับในใครบ้างครับมีลูกสามคนเหมือนผมครับยกมือขึ้นครับมีลูกสามคนปั๊บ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 มีอยู่ประมาณสักสิบสิบสิบท่านนะครับเอามือลงครับใครบ้างครับมีลูกสองคนครับสองคนยกมือขึ้นครับประมาณสักหนึ่งในสามของห้องนี้นะครับเอามือลงครับใครมีลูกหนึ่งคนครับยกมือขึ้นครับอีกหนึ่งในสามนะครับขอบคุณมากครับใครมีลูกสี่คนขึ้นไปครับยกมือขึ้นครับ คนเดียวนะฮะกี่คนฮะอาจารย์ฮะ สี่คนพอดีใช่ไหมครับเอ่อ ผมว่าเดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่จะมีลูกประมาณสักหนึ่งถึงสองคนใช่ไหมครับเอ่อจะมีลูกห้าคนสมัยก่อนผมเป็นอาจารย์อยู่ที่มอที่หาดใหญ่นะครับมีอาจารย์จิตแพทย์ผมท่านหนึ่งเอ่อท่านมีลูกห้าคนอ่ะ แล้วผมก็เคยขึ้นเวทีที่ เอ่ออัสสัมชัญศรีราชาวันนั้นเสวนาเรื่องการเลี้ยงลูกแล้วผมก็ขึ้นพูดบนเวทีบอกว่าโอ้เดี๋ยวนี้ผู้ใหญ่เราทุกวันนี้จะมีลูกห้าคนเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมากหลังจากที่ผมพูดเสร็จวิทยากรที่พูดต่อจากผมคือนิติภูมินวรัตน์มีลูกทั้งหมดกี่คนครับคุณนิติภูมิให้ทาย มีลูกทั้งหมด เจ็ดคนครับเจ็ดคนนะภรรยากี่คนไม่ทราบนะฮะ คือแล้วตอนนั้นแกอายุสี่สิบห้าลูกชายคนโตอายุยี่สิบห้าแสดงว่าแกมีลูกคนแรกอายุยี่สิบคือเป็นคนที่โตเร็วนะครับโตเร็วนะสิ่งที่ โทษนะเพราะฉะนั้นการเลี้ยงลูกเห็นไหมครับมันมีการเปลี่ยนแปลงไปเพราะว่าเรามีลูกน้อยลงอ่ะนะครับแต่ลองนึกภาพนะครับว่ารุ่นหลังเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ของพวกเรามีลูกทั้งหมดกี่คนอ่ะใครบ้างครับพ่อแม่เรามีลูก หนึ่งถึงห้า คนยกมือขึ้นครับผมอยู่ในกลุ่มนี้ครับอ่าเยอะเลยนะครับครึ่งหนึ่งนะครับเอามือลงครับผมเนี่ยเป็นผู้ลูกชายคนโตลูกคนโตของพี่น้องทั้งหมดห้าคนใครบ้างครับพ่อแม่เรามีลูก หกถึงสิบ คนยกมือขึ้นครับ หกถึงสิบ คนหนึ่งในสามของห้องนี้นะครับเอามือลงครับใครบ้างครับพ่อแม่เรามีลูกสิบเอ็ดคนขึ้นไปครับยกมือขึ้นครับสิบเอ็ดคนนะครับมีอยู่ท่านเดียวมีกี่คนฮะ สิบเอ็ดพอดีเลยนะครับรู้จักกันครบถ้วนหรือยังครับรู้จักกัน เห็นไหมครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงครับเพราะว่าสมัยก่อนพ่อแม่มีลูกห้าคนสิบคนจะเลี้ยงพวกเราแบบปล่อยปละละเลยแค่ไหนพวกเราก็ไม่เสียคนใช่ไหมครับ คือสมัยก่อนมันไม่มีอะไรให้เสียคนอ่ะแต่เดี๋ยวนี้มีลูกแค่หนึ่งคนสองคนเลี้ยงยากไหมครับ เลี้ยงยากนะครับเอ่อค่าใช้จ่ายเยอะขึ้นไหมครับเยอะขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงครับทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเป็นอนิจจังการเปลี่ยนแปลงอันที่หนึ่งที่ผมพบก็คือเรามีลูกน้อยลงสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากที่เรามีลูกน้อยลงแล้วมีลูกยากด้วยนะภาวะมีบุตรยากเนี่ยเด็กได้อะไรก็ได้จากพ่อแม่มากขึ้นครับเด็กๆยุคนี้จึงมีเอ่อเครื่องใช้ไม้สอยอะไรต่างๆมากกว่าผู้ใหญ่มากกว่าตอนที่เราเด็กๆอ่ะตอนเราเด็กๆเราอยากได้อะไรก็ไม่ได้อ่ะเพราะพ่อแม่มีลูกเยอะพ่อแม่จนไม่มีตังค์เราก็ได้ฝึกความอดกลั้นเราได้ฝึกความยับยั้งชั่งใจเราได้ฝึกการ accept การยอมรับก็ก็พ่อแม่จนอ่ะไม่มีอ่ะแต่พอเรามีลูกแล้วเราไม่อยากให้ลูกของเราเจ็บปวดเหมือนเราในวัยเด็กใช่ไหมครับพอลูกอยากได้อะไรก็ได้ได้อ่ะ เด็กๆอยู่ดีก็เลยมีอะไรเยอะแยะบางทีไม่อยากได้แต่เราอยากได้อ่ะใช่ไหมฮะเพื่อทดแทนอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เราขาดในวัยเด็ก ใช่ไหมเราอยากให้ลูกเรียนบัลเล่ต์อยากให้ลูกเรียนเปียโนก็ฉันอยากเรียนในวัยเด็กแต่ฉันไม่ได้เรียนอ่ะเอาลูกเรียนแล้วกันเรียนแล้วกันนะเป็นตัวแทนสร้างความภาคภูมิใจให้พ่อแม่นะครับลูกก็เลยเดี๋ยวนี้เด็กก็เลยมีอะไรเยอะมากขึ้นนะครับอันที่สองครับสังคมเปลี่ยนยุคเทคโนโลยีดีขึ้นราคาถูกลง ผมยกตัวอย่างตอนนี้ปีคศสองพันสิบเอ็ดนะครับสิบปีที่ผ่านมานะครับลองนึกดูสิ้นสุดคศสองพันจนกระทั่งตอนนี้สองพันสิบเอ็ด สิบปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมีอะไรบ้างครับที่สมัยก่อนมันไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้มันเพิ่งมีอ่ะ มันเพิ่งมีในยุคนี้ ผมยกตัวอย่างเช่น น้ำดื่มเนี่ยไอ้ที่เป็นขวดขวดเนี่ยสมัยก่อนสิบปีที่แล้วเราก็ไม่เคยดื่มน้ำเป็นขวดใช่ไหมฮะเดี๋ยวนี้น้ำขวดก็มีนะครับเอ่อเมื่อเก้าปีที่แล้วสิบปีที่แล้วผมเป็นอาจารย์อยู่ที่มอผมก็ยังใช้แผ่นใสอ่ะเครื่องฉายแผ่นใสแล้วก็มีเครื่อง overhead projector แล้วก็ปิ้งแผ่นใสใช่ไหมครับพอผมลาออกจากที่อาจารย์เมื่อเก้าปีที่แล้วผมก็ซื้อโน้ตบุ๊กเครื่องแรก second hand ครับจากน้องๆที่เป็นนักจิตวิทยาเขาทำงานวิจัยปริญญาโทเขาเสร็จแล้วเขาเลิกใช้คอมพิวเตอร์แล้วอ่ะผมก็ซื้อต่อจากเขาอ่ะเครื่องหนักมากสามกิโล ยี่ห้อเดลเอ่อ second hand ตอนนั้นซื้อมา สี่หมื่น บาท ผมก็ผ่อนเขาเดือนละ สี่พัน บาท เก้า ปีที่ผ่านมาปรากฏว่าเล็กลงดีขึ้นถูกลงเล็กลงดีขึ้นถูกลง เครื่องสุดท้ายที่ผมซื้อนี่ เก้าพัน กว่าบาทนะครับผ่อน สิบสอง เดือน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะฮะ ผ่อนเดือนละ แปดร้อยหนึ่ง บาท ถูกกว่าเช่าครับ แล้ววิทยากรทุกคนก็ต้องมีโน้ตบุ๊กใช่ไหมครับ แล้วมาต่อกับไอ้เนี่ยเครื่องฉาย แอล ซี ดี โปรเจคเตอร์ทุกที่ก็จะต้องมี แอล ซี ดี แล้วจะมาต่อกัน แล้วผมเชื่อนะครับว่าอีกหน่อยในอนาคตเนี่ยเด็กอาจจะหมดยุคของการจดเลคเชอร์ในมหาวิทยาลัย คือเราไม่ต้องใช้ แอล ซี ดี โปรเจคเตอร์ครับ เพราะว่าโน้ตบุ๊กของอาจารย์นะครับ สิ่งที่อยู่ปรากฏในโน้ตบุ๊กของอาจารย์ก็จะแผ่รังสีไปที่ Wireless Internet ไปที่โน้ตบุ๊กของนักศึกษาทุกคน แล้วนักศึกษาก็ไม่ต้องจดครับ แค่ save ไว้จะหาข้อมูลอะไรก็ search ใน Google เพราะมันเป็น Wireless Internet นะครับ แล้วก็ save ข้อมูล save ข้อมูล พอจบ สี่ ปีความรู้เต็มโน้ตบุ๊กนะฮะ อีกหน่อยใบปริญญานี้อาจจะมอบในรูปของ iPad นะฮะ ให้เป็น iPad นั่นคือความรู้ทั้งหมดที่เองเรียนมาสี่ปีที่ผ่านมานะครับ ผมใช้คำว่าเราเปลี่ยนจากยุค iPod ไปสู่ยุค iPad นะครับ คือ iPod อันแรกเนี่ยโผล่ขึ้นมาปี สองพันหนึ่ง ตอนตุลาคม แล้วพอสิ้นสุดคศ สองพันสิบ มันก็เป็น iPad สอง แล้วอะเทคโนโลยีเปลี่ยนไปนะครับ นี่คือสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ เดี๋ยวหมอพีรพลจะพูดเรื่องนี้นะครับ แกเก่งเรื่องนี้มาก สังคมเปลี่ยนยุคครับ มีคำพูดคำหนึ่ง เขาบอกว่าสิ่งหลายสิ่งหลายอย่างรอบตัวเรา มันเปลี่ยนไปหมดแล้ว มีแต่พวกเราที่ยังมองแบบมุมเดิมๆ ทำให้มองอะไรผิดเพี้ยน เอ่อ อยู่คนที่พูดนี้อยู่ในวงการเพลงนะครับ คือเฮียฮอนะครับของ อาร์ เอส เพราะว่าตอนนี้ค่าย อาร์ เอส กับแกรมมี่ตอนนี้ก็เปลี่ยนยุคแล้วครับ ทำแต่เพราะเพลงไม่ได้ครับ เพราะว่ามันหมดยุคที่คนจะซื้อแผ่นซีดีแล้วอะตอนนี้ต้องไปทำหนังไปทำละครไปหากินอย่างอื่นแล้วอะใช่ไหมครับ เขาบอกว่าเปลี่ยนจากยุค physical ไปเป็นยุคดิจิตอล ก็คือสมัยก่อนเราทำเป็นเทป เทปก็ก๊อปปี้ยากใช่ไหม ก็ซื้อเป็นเทปขายดีมาก พอเป็นซีดีก๊อปปี้ง่าย เพราะเดี๋ยวนี้ก็จะโหลดจากโหลดบิตอะไรต่างๆนะครับ ก๊อปปี้อะไรกันก็ง่าย ก็ดูจาก YouTube คนก็ไม่ค่อยซื้อ ดี วี ดี แล้ว ร้านซีดี ร้าน ดี วี ดี ตอนนี้จะเริ่มตกต่ำ อีกหน่อยก็จะสูญหายไปนะครับ ปัญหาของ อาร์ เอส ตอนนี้ก็คือมี ซีดี ที่ผลิตแล้วนะครับ แต่ตกค้างอยู่ในสต็อกทั้งหมด สิบห้า ล้านแผ่นครับ ถ้าขายแผ่นละ สิบ บาทก็จะได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท แต่ตอนนี้มันกลายเป็นกองขยะครับ เพราะไม่มีใครฟัง ซีดี ครับ ตอนนี้ฟัง เอ็ม พี สาม ฟัง iPod กันแล้วอ่ะ ตอนนี้จะซื้อเพลงจากต่างประเทศโหลดทาง iTunes นะครับ ทุกอย่างเปลี่ยนยุคนะครับ สังคมเปลี่ยนยุคครับ อันที่สามครับ ลูกของเราก็เปลี่ยนครับนะเรามีลูกน้อยลง วิธีการเลี้ยงลูกก็เปลี่ยนไป สังคมก็เปลี่ยนนะครับ นิสัยของลูกก็เปลี่ยนไปจากเด็กเป็นวัยรุ่นครับ เอ่อในห้องนี้ใครบ้างครับที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ของลูกชั้นประถมครับชั้นประถมยกมือขึ้นครับเยอะเลยนะครับเอามือลงครับใครเป็นพ่อแม่ของลูกชั้นมัธยมครับยกมือขึ้นครับชั้นมัธยมเยอะนะครับขอบคุณมากครับเด็กประถมกับเด็กมัธยมต่างกันไหมครับต่างครับจากเด็กเปลี่ยนเป็นวัยรุ่นลูกผมก็เปลี่ยนครับผมเอาภาพเขาในวัยเด็กๆเนี่ยตอนเด็กๆน่ารักมากเลยอ่ะแล้วเราก็เอาภาพลูกๆของเรามันดิเพิ่งโหลดเมื่อเช้าเหมือนกันนะเราก็เอาภาพลูกๆของเรามาดูกันว่าเฮ้ยเด็กน่ารักพวกนี้มันหายไปไหนอ่ะมันกลายเป็นหนุ่มเป็นสาวที่นิสัยใจคอไม่เหมือนเดิมนี่ภาพล่าสุดเมื่อไม่กี่วันนี่เห็นไหมโตเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วอ่ะเนี่ยไอ้เนี่ยอายุยี่สิบสี่นี่อายุสิบเก้าอันนี้สิบแปดอ่ะมันตัวสูงจะเท่าพ่อแล้วใส่แว่นสีดำฮะตามตามแบบเอ่อค่านิยมแบบเกาหลีอ่ะเกาหลีเขาต้องใส่แว่นสีดำนะครับแล้วผมสังเกตคือเขาต้องใส่แว่นสีดำเพราะอะไรครับเขาหน้าตี๋อ่ะพอใส่แว่นดำแล้วมันดูเข้มขึ้นนะแล้วบางคนไม่มีกระจกฮะคือใส่แค่กรอบเป็นแฟชั่น มันใส่ไว้อย่างนั้นแหละใส่ไว้เท่ๆให้ดูมันหน้าเข้มขึ้นนะครับเนี่ยจากเด็กน่ารักเนี่ยลูกชายผมน่ารักมากเลยอ่ะแต่เดี๋ยวนี้เขากลายเป็นวัยหนุ่มที่เงียบขรึมมากขึ้นพูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่น้อยลงแต่สนิทกับเพื่อนๆมากมากกว่าพ่อแม่นะเดี๋ยวนี้ถ้าถามลูกรู้ว่าไปไปเที่ยวกับพ่อแม่ไหมบอกอืมไม่ไปหรอกอ่ะพ่อแม่จะไปเกาหลีกันไปเที่ยวไหมอยากไปเกาหลีเปล่าอยากไปอ่ะได้ไปไหมไม่ไปอยากไปกับเพื่อนนะครับคือเด็กอยากไปกับเพื่อนมากกว่าพ่อแม่นี่คือเรื่องปกตินะครับนี่คือปกตินะพ่อแม่ต้องเพราะฉะนั้นผมจะบอกอย่างหนึ่งก็คือถ้าใครที่มีลูกอยู่ในชั้นม หนึ่งนะครับม หนึ่งคือปีสุดท้ายที่ลูกของเรายังเป็นเด็กที่น่ารักอยู่นะครับถ้ามีกล้องถ่ายรูปมีเครื่องบันทึกเสียงบันทึกเทปเขาไว้เยอะเลยครับบันทึกไว้เพราะว่าพอมสองมสามมสองเทอมสองเด็กจะเริ่มเปลี่ยนแล้วพอมสามเขาก็จะเป็นหนุ่มเป็นสาวเบิกบานเต็มที่แล้วนะครับมสามนี่จะโตเต็มที่แล้วปหกมหนึ่งเนี่ยยังน่ารักอยู่ตอนประถมนี่ยิ่งน่ารักใหญ่นะฮะพาไปไหนก็ฟังเชื่อพ่อฟังพ่อแม่ไม่ดื้อไม่ดื้อไม่เถียงตอนแล้วเราสอนอะไรเขาก็เขาก็ฟังใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นผมค้นพบอย่างหนึ่งในการเลี้ยงลูกก็คือว่าอะไรก็ตามที่พ่อแม่อยากจะสอนลูกจงสอนให้หมดเกลี้ยงเลยครับก่อนอายุครบสิบขวบเพราะตอนนั้นลูกยังฟังพ่อแม่อยู่แต่พอลูกเข้าสู่วัยรุ่นนะครับตอนนั้นพ่อแม่ต้องกลับไปฟังลูกและที่สำคัญครับห้ามเถียงครับลูกพูดอะไรอย่าเถียงคือฟังมันไว้ก่อนเห็นด้วยไม่เห็นด้วยกัดฟันไว้ไม่เห็นด้วยแต่กัดฟันไว้เพราะถ้าเราไปเถียงเขาไปว่าเขาไปวิจารณ์เขาวันหลังมันไม่พูดกับเราเพราะเรามันจะรู้แล้วว่าเฮ้ยพ่อแม่คิดตรงข้ามกันเฮ้ยทำไมทำอย่างนี้ล่ะทำอย่างนี้ได้ยังไงเป็นอย่างนี้ได้ไงเฮ้ยวันหลังใหญ่วันหลังมันไม่พูดกับพ่อแม่มันไปพูดกับเพื่อนเพราะฉะนั้นพ่อแม่ต้องตีสนิทเป็นเพื่อนสนิทกับลูกแล้วเวลาลูกมีความลับนะครับผมจะเป็นคนแรกที่ผมจะรู้ความลับของลูกๆแต่ลูกๆผมมีอะไรไม่เล่าให้แม่ฟังเขาจะเล่าให้ผมฟังเพราะผมเวลาพูดลูกพูดอะไรห้ามเถียง